ครับสวัสดีครับมีเจอช่างไหมครับวันนี้นำเสนอตัวอย่างซ่อมแอร์บ้าน Daikin Inverter R32 นะครับมีปัญหาเปิด ตอนกลางคืนดึกๆชอบเป็นน้ำแข็งตรงคอยล์เย็นนะครับ นี่นะ Daikin Inverter R32 นะครับ รุ่นก็รุ่นนี้ คอยล์เย็นก็ FTKM 12 NV2S นะครับคอยล์ร้อนก็ RKM 12 NV2S นะครับ มีปัญหาเป็นน้ำแข็ง ดูด้านในอีกทีนะครับ นี่นะครับ จะเป็นน้ำแข็ง ลูกค้าแจ้งจะเป็นน้ำแข็งจุดนี้นะฮะ แข็งเต็มแผงเลยผมว่า โอเคเดี๋ยวต้องลองเปิดดูนะเปิดแอร์เลยครับ
เปิดหมายถึงให้ผมเปิดแอร์ใช่ไหม ไหนอยู่ไหน
ใช่เปิดแอร์เลยครับ
โอเค
ลมก็ออกแรงนะ
ไม่ใช่ นี่เป็นนี่ พวก ต้องเปิดเบอร์5ตลอดใช่เพราะว่าถ้าเปิดเบาแบบเงียบๆเวลานอนมันจะขึ้นน้ำแข็งตลอดเวลาผมก็เลย ไม่กล้าเปิด
ก็คือเปิดแรกๆไม่เป็นเนาะจะขึ้นประมาณเที่ยงคืนเนาะ
ใช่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 ครับ
โอเค
สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะหยุดหยุดหยุด มันจะเป็นน้ำ
แค่ดูฟ้า ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นั้น ลมก็ออกแรงเท่ากันหมดนะ ไม่ตันฝุ่นไม่อะไรนะครับ ประมาณเที่ยงคืนเนาะเราเปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
เมื่อกี้เปิดตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยครับ
อ๋อ2-3 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วจะเริ่มเป็นเนาะ
ครับผม
โอเคคือระยะนานๆล่ะ2-3 ชั่วโมงแล้วเป็นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับไม่ได้เปิด
โอเคครับเดี๋ยววัดตัวเซ็นเซอร์ดูหน่อย เซ็นเซอร์อุณหภูมิอย่างนี้นะฮะของ Daikin เทอร์มิเตอร์นี่นะ 2.63 นะครับ โอ้ เซ็นเซอร์น้ำแข็งอยู่ด้านในนะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็งอยู่นี่นะครับ เป็นน้ำแข็งก็เป็นไม่ได้สองอย่างตัวนี้ไม่ตัด กับตัวนี้ไม่ตัดนะครับ ก็เป็นไปได้หมด โอเค อ่ะวานปิดอีกทีครับ
ได้ครับ
ปิดแล้วปิดเบรกเกอร์ด้วยครับรอบนี้
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปปิดเบรกเกอร์ปิดได้เลยไหมฮะหรือว่าตอนนี้
รอแป๊บหนึ่งครับ
รอแป๊บนึงนะ
ถอดฝาครอบนะครับตัวนี้รุ่น เทอร์มิเตอร์เป็นแบบบักกีติดเมนบอร์ดนะครับ จะลองวัดคร่าวๆแล้วกันในวงจรดู วัดค่าตัวนี้ได้ 15K นะ โอเคเดี๋ยวจะเปิดแอร์ให้เย็นแล้ววัดค่าดูอีกทีนะครับ ค่าเปลี่ยนแปลงไหมโอเคแล้วก็เปิดแอร์ใหม่นะครับเปิดเบรกเกอร์เปิด
อันนี้กดได้เลยใช่ไหม
กดเปิดเลยครับ
กดเปิดได้เลยนะครับ
ตอนนี้วัด โวลต์ก็ 2.58 นะครับ โอเคระหว่างนี้ก็รอความเย็น โอเคครับเปิดสะพานแล้วครับเปิด พัดลม ให้เบาลงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นน้ำแข็งเดี๋ยวเช็คโวลต์ เทอร์มิเตอร์อีกทีนะครับ โวลต์ก็ต่ำลงนะ 1.8 นะจาก 2.58 เหลือ 1.8 โวลต์นะครับ เทอร์มิเตอร์ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ค่อยลงนะ 2.74 เลยนะครับ โอเคเดี๋ยว ปิดแอร์วัดค่าดูอีกทีนะครับ ปิดแอร์ปิดเบรกเกอร์ครับ
ปิดเบรกเกอร์ เดี๋ยวผมต้องรอตัวข้างนอก
รอแป๊บนึงกัน
รอแป๊บนึง
ตัวนี้จาก 15K วัตต์นะครับ ทำไมมันเพิ่มวะ ตัวนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนนะ 15.41 15.36 เองนะครับ ดู ตัวนี้8.52 นะครับ โอเค อันนี้ออกจากความเย็นดูนะ จะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ เป็นเทอร์มิเตอร์ตัวเล็กนะ ต้องลองเปลี่ยน เทอร์มิเตอร์ของเซ็นเซอร์น้ำแข็งดูนะครับ การนี้ ก็มีได้2ตัวนี่แหละแต่ตัวนี้มันเปลี่ยนแปลงอยู่นะ แต่ตัวนี้เปลี่ยนแปลงไม่ค่อยเยอะ แต่แรงไฟก็เปลี่ยนแปลงอยู่ ตัดออกมาวัดข้างนอกนะครับ ได้เท่าไหร่เอง220 219 โอห์ม เอา ขึ้นเป็น 197K เลยนะครับ แสดงว่าเซ็นเซอร์มัน รวนนะ อะไร ดูแล้วนะมันจะไม่มี ตัวใหญ่นะแต่ค่า 15K นะครับ ก็เอาค่าที่วัดได้แล้วกัน เปลี่ยนตัวนี้ดูนะ โอเคครับนี่ก็ใส่ตัวใหม่แล้วนะครับ วัดดูแรงไฟกัน ดูที่แรงไฟเป็นหลักแล้วกัน 2.66 นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้จะใกล้เคียงกันนะครับ เทอร์มิเตอร์ แรงไฟมันจะเท่าๆกัน จะวัดยากนะตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ลองวัดแล้ว2จุดเลย 2.68 นะครับ โอเคเท่ากันนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ต้องบักกีก่อนนะครับไม่งั้นต้องถอดปิ้น บางทีต้องลองเปลี่ยนดูนะครับก็วัดแรงไฟวัดค่ามาแต่ว่ามันรวนนะครับ เมื่อกี้ถอดออกไปวัดแล้วโอ้โหล่อไป200โอเคนะครับ พอลดมันเหลือ300 3ถ้า จับแช่น้ำแข็งเหลือ300 350 โอห์มนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ ยังไงก็ต้องให้เจ้าของเขาลองดูนะครับเพราะว่ามัน เปิดกลางคืนมันถึงจะเป็นนะครับบางที อากาศเย็นๆถึงจะเป็นนะครับ